สวัสดีครับท่านผู้ชมและแฟนกีฬาพบกันอีกครั้งกับรายการสาระดีกีฬาดัง ท๊อปสปอตอินไซต์ รายการที่จะพาทุกท่านไปเกาะติดทุกประเด็นร้อนในวงการกีฬา ทั้งข่าวเด่น ผลการแข่งขัน และมุมมองความคิดเห็นของแฟนกีฬาในประเภทนั้น วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเจาะลึกอีกหนึ่งเรื่องครับ เรื่องของ Bích Tuyền หรือที่แฟนๆตั้งฉายาให้เธอว่าพี่ตู้เย็น หลังจากที่ทีมชาติเวียดนามต้องโบกมือลาการแข่งขันตกรอบไป เธอก็ไม่เสียเวลาเลยครับ พร้อมที่จะกลับมาสนามลีกภายในประเทศทันที นี่แหละครับคือสัญญาณดีชัดๆว่าสภาพร่างกายและจิตใจของ Bích Tuyền เริ่มเข้าที่แล้ว สื่อเวียดนามหลายสำนักก็รายงานตรงกันว่า ถ้าเธอสามารถรักษาฟอร์มการเล่นได้ต่อเรื่อง มีโอกาสสูงมากที่แฟนๆจะได้เห็นเธอสวมเสื้อทีมชาติอีกครั้งในช่วงปลายปี โดยเฉพาะในศึก SEA Games ครั้งที่ สามสิบสาม ที่กำลังรออยู่ SEA Games คือเวทีที่แฟนลูกยางเวียดนามตั้งตารอจริงๆครับ พวกเขาอยากเห็นพี่ตู้เย็นกลับมาโชว์พลังตบลูกหนักๆ แบบที่เคยทำให้คู่แข่งในอาเซียนต้องผวา แล้วแฟนลูกยางเวียดนามคิดเห็นยังไง เรามาติดตามกันครับ เรื่องมันเริ่มจากผู้ใช้รายหนึ่งชื่อว่าเงยงวยแห่งล่างโพสต์ข้อความแซะๆว่าสโมสรหญิงควรมีนักกีฬาผู้ชายสักหนึ่งคน แบบนี้แหละถึงจะยุติธรรม เท่านั้นแหละครับดราม่าก็ปะทุขึ้นมาเลย ฝั่งขำขันประชดต่อคนแรกคือคังมินที่บอกว่า ทั้งนั้นให้สมาคมทำทีมผสมไปเลยสิ เหมือนแบดมินตันหรือเทนนิสเลยนะฮ่าฮ่า เรียกว่ามีอารมณ์ขัน แต่ก็เหมือนจะตอกย้ำความไม่พอใจต่อประเด็นนี้ ฟังโต้กลับแบบจริงจัง แล้วก็ถึงคิวของดุยลวนครับ คนนี้จัดหนักมาก รัวคอมเมนต์กันแบบไม่พัก เขาบอกว่าไปหาข้อมูลมาก่อนดีไหม การฉีดฮอร์โมนในปริมาณที่เหมาะสมมันโอเคอยู่แล้ว ฮอร์โมนไม่ได้ทำให้กลายเป็นผู้ชายของจริงได้หรอก ไม่มีกฎหมายข้อไหนห้ามเรื่องนี้เลยนะ ถึงขั้นท้าเลยว่าลองเอางกทุนันลงสนามสิ จะรับลูกไหวไหม เตียนยังพอรับได้นะ ปิดท้ายด้วยน้ำเสียงเถียงขาดลอยว่า ไม่มีเอกสารไหนห้ามอย่างที่นายพูดเลย ฟังเห็นด้วยกับต้นเรื่อง อีกด้านหนึ่งจันเซินก็เสริมว่าใช่เลย แบบนี้แหละถึงจะยุติธรรมกับทุกสโมสร เห็นชัดว่ามีคนที่ยังเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงแบบนี้คือความแฟร์ ฟังกลางๆ พยายามประนีประนอมสุดท้าย เทืองมันหมายก็เข้ามาเบรกบรรยากาศบอกว่าฮอร์โมนจะสูงขึ้นบ้าง แต่ก็ยังเป็นผู้หญิง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นะ คนเวียดนามควรเข้าใจกันเองมากกว่า ความคิดเห็นต่อมาคอมเมนต์ต้นเรื่องจากจุงยุงซี่ คอมเมนต์ที่จุดไฟในโซเชียลก็คือของจุงยุงซี่ที่บอกว่า ถ้า บี ที ไม่เล่น SEA Games ก็ควรห้ามเธอลงแข่งในประเทศด้วยเลย เพราะมันไม่ยุติธรรมกับทีมอื่น ถ้าเก่งจริงก็ไปพิสูจน์ที่เวทีนานาชาติ ไม่ใช่มารังแกลีกในประเทศ ตรวจเลยสิ กลัวอะไร ถ้าใสสะอาดก็จะยิ่งโปร่งใส ประโยคนี้ทำให้คนอ่านแบ่งเป็นหลายฝ่ายเลยครับ เสียงโต้ตอบและเห็นต่างตรานฮุยรีก็ตอบกลับทันทีว่า ยังจะหาความยุติธรรมตรงไหนอีก ทุกอย่างมันชัดอยู่แล้ว คังมิงแซะเสริมว่าแต่บีทีนี่นะ วันๆเอาแต่เรียกร้องความยุติธรรมให้ตัวเอง ฟังกดดันหนัก เหวียนตุงมั่นใจว่า Tuyền จะไม่ไปซีเกมส์หรอก เพราะระดับโลกยังปฏิเสธ อเล็กซ์แม็กตรงไปตรงมาว่า ควรแบนเธอตั้งแต่ตอนนี้ ไม่ต้องรอถึงซีเกมส์สมาคมอ่อนแอถึงปล่อยให้โกง โดวันฟีก็แรงไม่แพ้กันว่า ควรไล่ออกจากวงการไปเลยพาเจโรถึงกับพูดแรงว่า ต้องพิสูจน์กันแบบถอดเสื้อผ้าให้เห็นกับตา นั่นแหละถึงจะโปร่งใส เสียงตั้งคำถามหาหยวนโยนประเด็นใหม่ว่า แล้วถ้าสโมสรในประเทศไม่พอใจล่ะ แค่ปฏิเสธทีมชาติถึงขั้นต้องแบนในลีกเลยหรือ บิงเวียนวิเคราะห์ว่า สุดท้ายแล้ว บี ที อาจจะปฏิเสธซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ด้วยข้ออ้างเรื่องครอบครัว เหมือนที่ปฏิเสธชิงแชมป์โลกมาแล้ว เปิดเสริมปิดท้าย แฟนบางคนอย่างเฮียวแฟนก็พยายามเบรกบรรยากาศบอกว่า เธอเป็นผู้หญิงนะ แค่ฉีดฮอร์โมนผู้ชายบ้านเท่านั้นเอง โพสต์ต่อมานี้เริ่มจากลองดึกอ่านที่เสนอชัดเจนว่า สมาคมวอลเลย์บอลต้องลงมาชี้แจง เพื่อสร้างสนามแข่งขันที่ยุติธรรมสำหรับนักกีฬา จะมัวปกป้องความผิดเพราะต้องการผลงานไม่ได้ ถ้าไม่กล้าออกไปสู้ในระดับนานาชาติก็ควรเลิกเล่นไปเลย การเล่นแค่ในประเทศมันยุติธรรมกับนักกีฬาคนอื่นตรงไหน เป็นข้อความแรงและตรงที่จุดกระแสถกเถียงทันทีครับ ฝั่งเห็นด้วยกดดันสมาคม ความหวงเดืองเห็นด้วยเต็มที่ว่าถ้ามีศักดิ์ศรีจริง ๆ ก็ควรเลิกเล่นไปเถอะ ถ้ายังลงทีมผู้หญิง สมาคมต้องจัดการเพราะมันไม่ยุติธรรม โหพันก็บอกสั้นๆ แต่ชัดเจนว่าพูดถูกมาก เสียงโต้แย้ง ลดความรุนแรง เจอรี่ทอมโผล่มาเบรกแรงๆว่า พูดอะไรเกินไปแล้วทำไมถึงไปถึงขั้นให้เธอเลิกเล่น แต่หัวหวงเรืองก็ยังยืนยันซ้ำอีกทีว่าลองนึกอ่านพูดถูกแล้ว เสียงเสริมทำนายอนาคต เหวียนโหหยอดประเด็นว่าปลายปีนี้ Tuyền ก็จะอ้างว่าติดงานครอบครัวอีก เลยไม่ไปกับทีมชาติที่เดินทางไปไทยหรอก สรุปบรรยากาศ คอมเมนต์ชุดนี้สะท้อนว่ามีแฟนจำนวนหนึ่งที่ไม่พอใจกับการที่ Bích Tuyền ยังคงเล่นในประเทศ แต่ไม่ออกไปพิสูจน์ตัวเองในระดับนานาชาติ พวกเขามองว่าสมาคมต้องเข้ามาจัดการให้ยุติธรรม ขณะที่อีกบางเสียงก็พยายามลดทอนความรุนแรงลง เพราะมองว่าการเรียกร้องให้เธอเลิกเล่นมันเกินไปหน่อย เสียงกดดันจากแฟนๆ ก็มาแล้วครับ เริ่มจากวอไทโชที่ฝากข้อความตรงๆว่าถ้ามีใจจะกลับมาเล่นทีมชาติเพื่อลงซีเกมส์เราก็พร้อมสนับสนุน แต่ทำไม่ก็ต้องทบทวนตัวเองใหม่ ทุกคนต้องการความโปร่งใสและยุติธรรม นี่ไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัว แต่คือศักดิ์ศรีของทั้งประเทศ เกียรติยศสูงสุดของนักกีฬาคือการได้รับใช้ชาติ ประโยคนี้เหมือนตอกย้ำว่าเรื่องของ Bích Tuyền ไม่ใช่ดราม่าธรรมดา แต่มันโยงไปถึงภาพลักษณ์ของประเทศเลยทีเดียวครับ วี เอ็น ฮะ เสียงแซวประชดประชัน
ผู้บูบิงพูดทีเด่นทีจริงว่าพอถึง SEA Games ก็คงบอกว่าติดงานครอบครัว หรือไม่ก็สภาพจิตใจไม่พร้อม หรืออาจอ้างว่ากฎไม่ยุติธรรมอีกแน่ๆ ลัดลวงวันก็เสริมประชดว่าไป SEA Games ไม่ได้ก็เอานักกีฬาใหม่หน้าใหม่ที่มีอนาคตขึ้นมาแทน จะได้พัฒนาให้ตอบโจทย์แทนเธอ เสียงวิจารณ์ฟอร์มการเล่นไหดังชี้ว่าเล่นกับสโมสรในประเทศก็ดูเหมือนเก่ง แต่พอเจอกับทีมต่างประเทศยังไม่ใช่อะไรที่น่ากลัวเลย เสียงตำหนิสมาคมครับ ดุยนัดโวยใส่สมาคมตรงๆว่ามัวแต่พูดเรื่องให้เธอไป SEA Games แทนที่จะโฟกัสพัฒนานักกีฬาคนอื่นๆ ที่พร้อมจริงๆ สมาคมปล่อยนักกีฬาที่ไม่พร้อมมาเรื่อยๆ แบบนี้ไม่โอเค
คอมเมนต์นี้เริ่มจาก เจ บี ไหงูเอ็นที่พูดอย่างตรงไปตรงมาว่า การที่ Tuyền ถอนตัวจากทีมชาติในศึก ดับเบิลยู เอ ซี เอช รอบที่ผ่านมาทำให้ผมคิดถึงกรณีของดังหง ต้นไม้ตรงไม่กลัวตายยืน นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ Tuyền ถอนตัวเพราะเหตุผลส่วนตัว มันชัดว่ามีปัญหา รู้สึกว่าไม่ยุติธรรมกับนักกีฬาหญิงคนอื่นๆเลย ถ้าเป็นผู้หญิงแท้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำไมต้องหลีกเลี่ยง ทำไมต้องถอนตัว ประโยคนี้คือการตั้งคำถามแรงๆว่าทำไมเธอถึงเลือกถอยจากเวทีใหญ่ แล้วหันมาเล่นแต่ลีกภายในประเทศ เสียงเสริมจากแฟนๆ พี วี ถัง ประชดแรงว่า มีแต่นักกีฬาหญิงเวียดนามเท่านั้นที่มีกล้ามเป็นมัดๆ ต่างประเทศเขาซ้อมหนักกว่านี้ร้อยเท่า แต่ผู้หญิงเขาก็ไม่ได้มีกล้ามขนาดนี้เลยนะ พร้อมแปะภาพเปรียบเทียบให้อีกต่างหาก แอนเดรียแชนแซวขมว่า ปฏิเสธการแข่งระดับโลกเพื่อกลับไปเล่นในประเทศ มันก็เหมือนเรียนซ้ำชั้น ไม่ฉิวก้าวไปข้างหน้า ทองสุมาก็พูดทิ้งท้ายว่า อาจจะเป็นผู้หญิงจริง แต่กลัวว่ามีการฉีดฮอร์โมนผู้ชาย คอมเมนต์ชุดนี้สะท้อนว่าแฟนๆ บางกลุ่ม ยังรู้สึกไม่แฟร์ต่อการถอนตัวจากทีมชาติซ้ำๆของ Bích Tuyền หลายคนตั้งคำถามถึงความโปร่งใส บ้างก็แซะเรื่องสรีระ บ้างก็ชี้เป็นพฤติกรรมเลือกเล่นที่ไม่เหมาะสมกับนักกีฬาทีมชาติ
คอมเมนต์เปิดมาด้วยประโยคแรงมาก ปฏิเสธชิงแชมป์โลกแต่กลับมาโผล่ในลีกระดับประเทศ แบบนี้ยังมีคุณสมบัติพออยู่ไหมทุกคน ประโยคนี้เรียกได้ว่าตั้งคำถามถึงคุณค่าความเป็นนักกีฬาของเธอเลยทีเดียว เสียงสะท้อนต่อเนื่อง ตรวงกวางยุงเสริมว่ากีฬาเท่ากับการยกย่องความมีน้ำใจและความยุติธรรม บุยบองบุยบองตำหนิแรงว่า ฝึกซ้อมใช้ทรัพยากรในประเทศและนอกประเทศไปมากมาย แต่พอถึงเวลาแข่งจริงกลับถอนตัว เหมือนเล่นตลกฮวางทรองเตือนก็ชี้ว่า นักกีฬาทีมอื่นๆเขาก็สงสัยเหมือนกันนะ ดิงเฮโอแวนแซะว่า สงสัยว่าแม้แต่ในลีกภายในประเทศก็คงไม่ให้เล่นแล้วล่ะ แทรนทีทูประชดด้วยมุกแรง กลับบ้านไปแต่งงานเลยดีกว่าหมวยหลบปิดท้ายว่า ให้เธอเลิกเล่นไปเลย ไม่มีความเคารพในศักดิ์ศรีตัวเอง คอมเมนต์ชุดนี้สะท้อนว่า ความไม่พอใจต่อ Bích Tuyền ยังคงแรงขึ้นเรื่อยๆ บางคนตั้งคำถามถึงความชอบธรรมของการที่เธอเลือกแข่งแค่ในประเทศ บางคนย้ำว่ากีฬาเท่ากับความยุติธรรม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นตรงกันข้าม หลายคนถึงขั้นเสนอให้ตัดสิทธิ์หรือแม้แต่ให้เธอเลิกเล่นไปเลย
เสียงวิจารณ์สมาคมและความไม่โปร่งใส มูเหยียนกวกถัง จัดเต็มว่า สมาคมวอลเลย์บอลเวียดนามยังเอาหมวกปิดหูปิดตา ฮวางเวียดนามเสริมประชดว่า ตอนนี้ใส่แมสปิดปากไปด้วยแล้ว บินซอกตอบแบบกวนๆว่าทำอะไรไปก็ถูกหมดแหละ ฮ่าฮ่าฮ่าเสียงผิดหวังหมดศรัทธา ลาฮวงตัดพ้อว่า แต่ก่อนยังสนับสนุนอยู่ แต่หลังเรื่อง ยู ยี่สิบเอ็ด กับ ดับเบิลยู ซี เอส ก็หมดความเชื่อใจแล้ว ถ้า เอส จี สามสิบสาม ถอนตัวอีก ครั้งหน้าที่มีเธอเล่น เราควรหยุดเชียร์ไปเลย เชื่องวุบ่นว่า ชิงแชมป์โลกไม่ไป แต่กลับมาเล่นลีกในประเทศ งงจริงๆ ฮวาเลประชดแรงว่าทำไมเวลาลีกในประเทศ ไม่เคยบอกว่าติดธุระส่วนตัวเลยล่ะ เบียงตองด่าแบบไม่ไว้หน้า ไม่ผ่านมาตรฐานโลก แล้วยังจะเล่นในประเทศอีก ไม่อายมั่งเหรอ ฮาวันฮุง สลา แซะหนัก เก่งแต่ในบ้าน แต่พอไปโลกจริงๆ ก็วิ่งหนีไม่เหลือ เสียงเตือนตั้งข้อสังเกต อ่านตรุง ตำหนิว่า ตอนประเทศต้องการกลับปฏิเสธ แบบนี้มันยุติธรรมกับผู้หญิงคนอื่นตรงไหนฮวงดึกตินทำนายว่า ถ้าไปซีเกมส์เจอไทย ฟ้องแน่ ตามเลก็ว่านึกว่าจะไปโลกซะอีก สุดท้ายก็อยู่แต่ในประเทศ เสียงให้กำลังใจ ปกป้อง เลติน ยังไงก็รักและสนับสนุนเสมอ เซินบอวัน ถ้าเก่งจริงต้องพิสูจน์บนเวทีโลก ไม่ใช่แค่แข่งกับทีมในบ้าน ตรงฮัง ถ้าผ่านมาตรฐานแล้วก็ลุยไปเลย เตือนเล่นเต็ม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ทีมไหนกลัวก็ถอนเองสิฮวายคัง สู้ต่อไปนะ Bích Tuyền ทุกทาง เสียดายที่ไม่ได้เจอกับทีมยุโรปเพื่อเก็บประสบการณ์ แต่เชื่อว่าเตียนยังเต็มที่กับทุกแมตช์ เสียงขำๆหรือว่าประชดแรงๆ ตรานทีทู กลับบ้านไปแต่งงานเลยเถอะ ยังเอ็มที เล่นแบบนี้ใครจะอยากเล่นด้วยล่ะ เทียนเล ท้าเลย
และนี่ก็คือเสียงสะท้อนจากแฟนลูกยางเวียดนามครับ บางคนผิดหวัง บางคนยังให้กำลังใจ แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนก็คือ เสียงของแฟนกีฬา มันมีพลังจริง ๆ ครับ เพราะมันสามารถเป็นทั้งแรงกดดัน และในขณะเดียวกันก็เป็นแรงผลักดันให้นักกีฬาก้าวต่อไปได้ ไม่ว่าอนาคตของ Bích Tuyền จะเป็นอย่างไร แต่สิ่งสำคัญคือความโปร่งใส ความยุติธรรม และเกียรติยศในการเล่นกีฬาที่จะต้องยืนหยัดอยู่เสมอ วันนี้ผมขอฝากไว้เท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า ทางสาระดีกีฬาดัง ท๊อปสปอตอินไซต์ ช่องที่จะพาทุกท่านไปเจาะลึกทุกประเด็นร้อนในวงการกีฬาเหมือนเดิมครับ สวัสดีครับ